วิธีการปั้นตัวละคร Aglaea เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ Light Cone กัน ในส่วน Light Cone ประจำตัวของ Aglaea เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็น best in slot สำหรับตัวเธอก็จริง แต่แซมมองว่ามันจะเหมาะกับคนที่มีทีมที่พร้อมสำหรับ Aglaea ซะมากกว่าเพราะถ้าเกิดว่าแกไม่มีตัวช่วยในการแก้ปัญหาเรื่องการวน ulti ของตัว Aglaea เนี่ย damage ของ Aglaea จะหายโคตรเยอะเลย เพราะฉะนั้นก็ลองเลือกเอาอะนะถ้าทีมพร้อมก็ไปประจำตัวได้ แต่ถ้าทีมไม่พร้อมเนี่ย E1 เท่านั้นนะฟังแซม E1 เท่านั้น ส่วน Light Cone ชิ้นอื่นที่น่าใช้งานรองลงมาเนี่ยก็จะมีในส่วนของ Battle Pass กับ Light Cone หน้าเฮอร์ต้ารวนเหมย ส่วนตัวเลือกที่อาจจะเป็น choice ที่ดูดีมากๆสำหรับสายฟรีเนี่ยก็คือ LC จากร้านเฮอร์ต้าช็อปคือที่ใช้คำว่าน่าจะเพราะว่าข้อมูลจาก Official ตอนนี้มันยังไม่ออกนะส่วนเซต relic 4ชิ้นที่น่าใช้งานเนี่ยก็มีเซตเดียวเลยนะคือเซตฮีโร่แต่ถ้าเกิดว่าใครหาเป็นเซตสวยๆไม่ได้เนี่ยจะไปใส่เป็นยำหรือว่าสีมัสเกตเทียก็ได้เหมือนกันนะส่วนเซตจากวางประดับที่น่าใช้งานเนี่ยก็จะมีโลก 7 โลก 8 และก็โลก 11ส่วนวิธีการเลือกใส่ relic รายชิ้นเนี่ยส่วนเสื้อเป็นค่า critical รองเท้าเป็น speed สร้อยเป็นค่า energy recharge ส่วนลูกแก้วก็เป็น DMG สายฟ้านะส่วนในเรื่องที่ว่าเราจะ build speed ยังไงดีเนี่ยก็ต้องว่าตามตรงว่ามันมีหลายแบบมากๆ เราสะดวกที่จะ build แบบไหนเนี่ยก็ไปแบบนั้นได้เลย